สวัสดีครับทุกคนนะครับ Family Time วันนี้ชาบูปิ้งย่างอีกแล้วนะครับครบเครื่องเรื่องชาบูสาขาอำนาจเจริญวันนี้มากับครอบครัวแล้วก็ญาติๆแปดคนนะครับยังให้เต็มสิบคะแนนสำหรับครูอ้นเองมาเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกมาช่วงสงกรานต์ครั้งนี้ปิดเทอมก็มาอีกนะครับพร้อมหลานๆแล้วก็อ่าน้าๆมาด้วยในวันนี้นะครับทุกคนกินอย่างมีความสุขสนุกสนานกันไปในวันนี้นะครับเมนูที่แนะนำเลยนะครับนี่ก็คือกุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็ปูม้าดองซีอิ๊วที่เขาเติมของแบบไม่ได้ขาดเลยนะครับแบบว่าเติมตลอดนะครับทั้งเนื้อหมูทั้งผักทั้งอะไรแบบนี้ไม่เคยได้ขาดเลยนะครับกุ้งก็จัดหนักไปเต็มๆแบบนี้เลยนะครับนี่ก็นำเสนอเลยใครที่ชอบกินเมนูดองซีอิ๊วนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่นะครับนอกจากนี้นะครับผู้ใหญ่ที่อายุเกินหกสิบห้าปีนะครับยังทานในครึ่งราคาด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับเราให้เต็มสิบอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเพราะว่าของเขาเติมไม่เคยขาดเลยนะครับน้ำจิ้มก็มีให้เลือกไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะครับเยอะไปหมดเลยก็อร่อยทุกอย่างนะครับใครมีเวลาก็ลองมาแวะดูแล้วกันสำหรับครูอ้นมาเป็นครั้งที่สองแล้วก็คงจะมีครั้งต่อๆไปแน่นอนนะครับเป็นร้านที่เก็บความสุขกับบรรยากาศครอบครัวกับการกินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุขของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่น้องเจนนี่กับกุ้งดองของเขานะครับยังมีน้ำดื่มแบบ refill นะครับเติมได้ไม่อั้นของกินเล่นแล้วก็มีของหวานอ่าหลากหลายด้วยนะครับกินไม่หมดเลยนะครับบางอันครูอ้นไม่ได้กินเลยนะครับมีขนมหวานมีไอติมมีอาหารญี่ปุ่นด้วยโอ้ไม่รู้จะกินอันไหนว่างๆก็ลองไปชิมดูนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ถึงเวลาที่จะต้องกลับจันทบุรีแล้วนะครับก็เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกจากบ้านนะครับในช่วงเช้านะครับนี่ใส่รองเท้าคู่ใจอีกแล้วนะครับคุณพ่อกับคุณแม่นะครับคนละแก้วนะครับมาส่งที่สนามบินอุบลราชธานีนะครับช่วงเที่ยงในวันนี้นะครับเดินทางมาถึงแล้วก็ไปเช็คอินแล้วก็เตรียมตัว ขึ้นเครื่องนะครับวันนี้คุณแม่กับคุณพ่อมาส่งอย่างที่บอกไปนะครับก็ไม่ลืมเก็บภาพความสุขก่อนกลับมาทำงานนะครับถ่ายรูปคู่กับต้นเทียนหอมที่จัดแสดงโชว์ที่สนามบินด้วยนะครับกับคุณพ่อคุณแม่เสร็จแล้วก็ล่ำลากันเสร็จแล้วเรียบร้อยก็แยกออกมาเพื่อรอขึ้นเครื่องนะครับถึงเวลาเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะครับก็ขึ้นเครื่องตามปกติแล้วก็เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงบ่ายสองนะครับหลังจากนั้นก็ต่อแท็กซี่มาที่แยกบางนาเพื่อขึ้นรถมินิบัสเพื่อกลับมาที่ จันทบุรีนะครับระหว่างที่รอก็ไปแวะหาอะไรกินนะครับนั่งหลับอยู่บนรถไปนะครับใช้เวลาอยู่บนรถประมาณสี่ชั่วโมงนะครับก็ถึงขนส่งจันทบุรีแล้วนะครับแล้วก็เดินทางต่อกลับมาถึงที่โรงเรียนเรียบร้อยกินข้าวก่อนเดินทางกลับมาแล้วนะครับ สวัสดีวันพุธครับทุกๆคนนะครับหน้าหนาวมาแล้วใช่ไหมนะครับวันนี้ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับที่โรงเรียนนะครับต้นไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆนะครับปลิวไสวไปตามลมอากาศก็เย็นๆด้วยนะครับวันนี้ช่วงเช้านะครับครูอ้นกับน้องมิกซ์นะครับมีภารกิจไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้มาทำอะไรนะครับมาเข้าร่วมนะครับพิธีรับมอบเกียรติบัตรจากการเข้าร่วมส่งประกวดวิดีโอในหัวข้อการแปรงฟันนะครับในกิจกรรมเทิดพระเกียรติ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแห่งการพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับสมเด็จย่าของพวกเรานั่นเองที่มีบทบาทเกี่ยวกับทันตกรรมของไทยนะครับวันนี้ในงานก็มีหลากหลายโรงเรียนหลากหลายหน่วยงานเข้าร่วมนะครับในวันนี้มีการฉายวิดีโอนะครับแล้วก็รวมคลิปวิดีโอของหน่วยงานต่างๆที่ส่งประกวดเลยนี่ของเรียนเราก็มีนะครับแล้วก็เข้าร่วมรับเกียรติบัตรการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสมบูรณ์แบบสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ขอบคุณหน่วยงานที่จัดด้วยนะครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีครับทุกๆคนนะครับเช้านี้อากาศแจ่มใสนะครับลมนิดๆหนาวหน่อยๆนะครับวันนี้ตื่นเช้ามาทำภารกิจนะครับยี่สิบสามตุลาคมเนื่องในวันปิยมหาราชที่อาคารอเนกประสงค์ของเรียนนะครับหลังจากเก็บของเสร็จสิ้นเรียบร้อยเสร็จสิ้นพิธีการเรียบร้อยนะครับก็กลับมาที่ห้องนะครับเดินผ่านไปเมื่อเช้าเห็นต้นตะลิงปิงต้นนี้นะครับดกมากนะโอ้ my god นะครับน้ำลายก็ไหลเพราะนั้นช่วงบ่ายนะครับกินข้าวเสร็จเราก็เลยไปเก็บมานะครับปกติไม่ทันนักเรียนนะนักเรียนชอบมาเด็ดกินก่อนนะช่วงนี้ปิดเทอมนะครับโอกาสเป็นของครูนะครับนี่เก็บมานะครับพอสมควรเลยทีเดียวนำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะมาเตรียมหั่นกันนะครับทำแบบง่ายๆกินแบบง่ายๆโรยพริกเกลือเลยก็แล้วกันนะครับหั่นเป็นแว่นๆบางๆนะครับเพื่อไม่ให้มันเปรี้ยวมากทำไปน้ำลายไหลไปนะครับใส่พริกเกลือลงไปแล้วก็ใส่น้ำพริกปลาย่างลงไปนิดหน่อยนะครับดูสิมันน่ากินมากเลยน้ำลายไหลเลยโอ้ my gosh นะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เท่ากันนะครับนี่นะครับคลุกคลุกคลุกคนคนคนไปได้แล้วนะครับน่ากินมากเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ อ่ำนะครับ ชิมไปคำแรกโอ้โห เปรี้ยวมากนะครับ ตาสว่างเลยนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ นานๆทีได้กิน อันนี้ไม่ได้กินนานแล้วนะครับ ได้กินในรอบ โอ้ รอบปีเลยทีเดียวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อร่อยจริงๆนะครับ นี่เลยน่ากินมากๆเลยนะครับ สวัสดีวันศุกร์ครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ตื่นสายพอสมควรนะครับ ตื่นมาแล้วก็มาหาอะไรกินนะครับ วันนี้ได้อะไรกินมาดูกันนะครับ วันนี้มีข้าวกับอาหารที่เราซื้อมาเมื่อวานใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ก็นี่เทข้าวใส่ถ้วยแบบนี้เต็มถ้วยไปเลยนะครับ หิวมากเหมือนกันนะครับ มีหมูแดดเดียวเมื่อวานที่เราเวฟไว้สุกแล้วใส่กล่องไว้นะครับ แล้วก็มีอ่าอีกหลายๆอย่างนะครับ วันนี้เก็บไว้ใส่กล่องแบบนี้ในตู้เย็นสะดวกสบายมากนะครับ แคบหมูตัวนี้กรอบมากนะครับ อร่อยมากเลยครับกินข้าวเสร็จก็เลยอาบน้ำออกไปหาอะไรเย็นๆกินก่อนดีกว่านะครับ ก็ออกไปพร้อมกับนี่เลย หัวเว่ย MatePad สิบเอ็ดจุดห้า สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซื้อมาต้องใช้ให้คุ้มนะครับ เอามาทำงานด้วยพอได้ทำงานเล็กๆน้อยๆระหว่างนั่งชิวๆไปในวันนี้นะครับ กับบรรยากาศช่วงบ่ายๆที่ร้อนพอสมควรถึงแม้ว่าจะหนาวในช่วงเช้าๆนะครับ นี่นะครับ มีคีย์บอร์ดมีปากกาแถมมาให้ด้วยนะครับ ใช้ดีมาก กูก็เริ่มจะปรับตัวใช้ชินกับมันแล้วนะครับ เพราะว่าใช้งานเอกสาร Word Excel ก็ได้นะครับ นำทำ Canva ออกแบบกราฟิกก็ได้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ มีเค้กฝอยทองมาอีกหนึ่งอันนะครับ ทั้งกินทั้งทำไปด้วยก็มีความสุขดีในวันนี้นะครับ เราเพื่อนๆกลับมานะครับ ก่อนที่จะเปิดเทอมนะครับ นี่ทำไป เช็คไปนะครับ ใช้ดีใช้ลื่นมากเลย ใครที่สนใจก็ลองไปดูข้อมูลรายละเอียดดูแล้วก็จัดเลยนะครับ คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นั่งอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ได้งานไปหนึ่งงานนะครับ ก็กลับบ้านดีกว่านะครับ วันนี้ก็ถือว่าออกมาข้างนอกตัดวงจรการนอนกลางวันเราไปครับ สวัสดีวันเสาร์ครับทุกๆคนนะครับ เมื่อวานนอนดึกวันนี้ก็เลยตื่นสายนะครับ ตื่นมาก็ไม่ทำอะไรนะครับ ก็ลงมาหาของกินนะครับ ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้แล้วเพราะเตรียมตัวไว้แล้วว่าจะตื่นสายนะครับ นี่เลยนะครับ ซื้อเกี๊ยวมานะครับ ห้าอันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เอามาเทใส่จาน แล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟกินในเช้าไม่เช้าสิเที่ยงเลยทีเดียวนะครับ เป็นถือว่าเป็นข้าวเที่ยงเลยทีเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มากิน โอ้ my gosh น่ากินมากเลยนะครับ ห้าอัน ถามว่ากินหมดไหม ไม่เหลือครับ กินไปคุยไปวันนี้นะครับ พอดีเปิดไลฟ์สดในช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ แล้วก็ยังยังนะครับ ยังไม่หมดหลังจากกินเกี๊ยวไปแล้ว ห้า อันนะครับ มีอะโวคาโดมาด้วย สอง ลูกซื้อมาเมื่อวานนะครับ สอง ลูกนี่ เก้าสิบ บาท ตกลูกละ สี่สิบห้า บาท ก็โอเคนะครับ ก็ลูกใหญ่พอสมควรตั้งใจว่าจะกินสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนจะกินก็ลีลาอยู่นะครับ เอาเล่นไปนะครับ ออก <laughs> ไม่ใช่ออกกำลังกายเหมือนเล่นมายากลไปนะครับก็มาลองผ่าดูนะครับว่าเนื้อจะดีแค่ไหนนะครับ นี่มาลุ้นกันดูว่าลูกนี้จะเป็นยังไงกำลังนิ่มพอดีน่าจะสุกพร้อมทานเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าร้านเขาบอกมาว่าน่าจะพอพอดีสำหรับกินเลยนะครับ ว้าว โอ้ my god นะครับ เนื้อเนียนมากเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เม็ดก็ใหญ่อยู่แต่ว่าก็เป็นธรรมชาติของพันธุ์นี้นะครับ ก็ได้แล้วเอาเม็ดออกนะครับ ก็เตรียมตัวกินเอาช้อนมาตักกินว่าจะกินแค่ครึ่งเดียวนะ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่เหลือ <laughs> มีอะไรก็กินหมดนะครับ สำหรับวันหยุดวันนี้นะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งวันกับเรื่องการกินครับ